สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราสามคนจะพาไปชมแหล่งท่องเที่ยววิธีการทำอาหารและขนมค่ะ
งั้นไปชมกันเลยค่ะ
เช้านี้เราจะพาทุกคนไปกินข้าวยำที่จังหวัดนราธิวาสกันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำข้าวยำบ้านๆกินกันค่ะ โดยอันดับแรกนะคะ เราต้องหุงข้าวก่อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะมาทำในส่วนของเนื้อปลาคั่วกันค่ะ โดยอันดับแรกเอาปลาสดที่เราเตรียมไว้เอาไปต้มค่ะ ถ้าได้ที่แล้วก็เปิดฝาทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของมะพร้าวคั่วกันต่อค่ะ โดยอันดับแรกขูดมะพร้าวจนได้เนื้อแบบนี้ จากนั้นเอาเนื้อมะพร้าวที่ขูดไว้ไปคั่วบนกระทะด้วยไฟอ่อนจนได้สีเหลืองอ่อนๆแบบนี้ค่ะ จากนั้นเอาปลาที่ต้มไว้เมื่อกี้นำมาแกะเอาเฉพาะเนื้อ แล้วนำเนื้อปลามาบี้ๆเพื่อให้มันเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วนำมาคั่วบนกระทะด้วยไฟอ่อนประมาณ 15 นาที จนเนื้อปลาไม่จับกลุ่มเป็นก้อนค่ะ จากนั้นเรามาล้างผักกันต่อค่ะ โดยจะมีผักกะหล่ำปลี แครอท แตงกวา ถั่วงอก แล้วก็ถั่วฝักยาวค่ะ แล้วนำผักทุกอย่างมาสะเด็ดน้ำให้เรียบร้อย จากนั้นเรามาเริ่มหั่นผักกันต่อเลยค่ะ และนี่คือส่วนผสมทั้งหมดของข้าวยำที่เราจะทำในวันนี้ค่ะ จากนั้นนำมาจัดจานได้เลย
หลังจากที่กินเสร็จแล้วนะคะ เราไปเที่ยวชมแหล่งธรรมชาติกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย
ถนนเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 5 ธันวา 2550 เป็นเส้นทางในความรับผิดชอบของกรมทางหลวงชนบท โดยใช้ชื่อสายทาง พท. 3037 เปิดใช้งานเมื่อวันที่ 9 มกราคม พ.ศ.
2550 เป็นสายทางที่สร้างตามแนวระหว่างทะเลน้อยกับทะเลหลวงของทะเลสาบสงขลา ซึ่งชาวบ้านได้ร่วมกันสร้างถนนลูกรังกันมาก่อน แต่มีปัญหาถนนพังชำรุดง่ายและเมื่อถึงฤดูน้ำหลาก ยังเป็นแนวขวางทางระบายน้ำระหว่างทะเลน้อยกับทะเลหลวง ถนนเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 5 ธันวา 2550 เป็นถนนที่ข้ามทะเลสาบที่ยาวที่สุดในประเทศไทย ซึ่งอยู่ระหว่างบ้านสายกลิ้งกับบ้านหัวป่า ได้เริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน พ.ศ. 2546 และแล้วเสร็จเปิดใช้งานในวันที่ 9 มกราคม พ.ศ. 2550 การออกแบบถนนจะมีเว้าเป็นช่วงๆของถนนที่ถูกออกแบบไว้เพื่อให้นักเดินทางได้จอดบันทึกภาพหรือชมวิวทิวทัศน์ ควายกับถนนเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาเป็นของคู่กัน ควายในทุ่งพรุทะเลน้อยเป็นควายที่เลี้ยงสืบทอดกันมา 3-4 ชั่วอายุคน เป็นเวลานานร่วม 100 กว่าปี วิถีการเลี้ยงควายนิยมเลี้ยงเป็นฝูงปล่อยทุ่งและมีคอกสำหรับให้ควายพักผ่อนหลังจากกลับจากกินหญ้า โดยเฉพาะยามค่ำคืน ควายฝูงหนึ่งจะมีควายที่ทำหน้าที่คุมฝูง 1 ตัว เจ้าของควายจะเปิดคอกปล่อยควายออกมากินหญ้าเวลาเช้าประมาณ 9 โมง ควายจะกลับเข้าคอกเองในตอนเย็นเวลาประมาณ 5 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็น เป็นเช่นนี้ทุกวัน ในบางปีที่น้ำท่วมหนักระดับน้ำในทุ่งหญ้าท่วมสูงมากจนหญ้าจมมิดอยู่ใต้น้ำ แต่ควายก็สามารถดำน้ำลงไปกินหญ้าที่จมอยู่ใต้น้ำได้ บางคนเรียกว่าควายน้ำหรือควายทะเล แต่ที่จริงแล้วคือควายปลักนั่นเอง เกษตรกรเลี้ยงควายในพื้นที่ของป่าพรุทะเลน้อยและพื้นที่ทะเลสาบสงขลาตอนบน มีอยู่ประมาณ 100 คอก ประมาณ 5,000 ตัว วิธีการเลี้ยงนิยมเลี้ยงเป็นฝูงปล่อยทุ่งและมีคอกสำหรับให้ควายพักผ่อนเวลากลับจากกินหญ้า และควายจะกินหญ้าแทบทุกชนิดที่อยู่ในทุ่งหญ้าและป่าพรุ เช่น หญ้าข้าวผี หญ้าครุน หญ้าปล้องจูดหนู เป็นต้น
ค่ะหลังจากที่เราไปเที่ยวกันมานะคะ เรามาดูวิธีการทำผูกรักของดีของเด่นของจังหวัดสตูลกันนะคะ ไปกันเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำผูกรักของฝากจังหวัดสตูลกันนะคะ วัตถุดิบนะคะก็จะมีกระเทียม หอมแดง ตะไคร้ ใบมะกรูด พริกไทย พริกแดงบด พริกป่น ปลาบดค่ะ ขั้นตอนการทำไส้ผูกรักนะคะ ขั้นตอนที่1นะคะ นำตะไคร้มาหั่นแล้วนำไปตำให้ละเอียดค่ะ นำกระเทียมและหอมแดงมาตำให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นนำพริกไทย พริกแดงบด พริกป่นมาตำให้เข้ากันค่ะ หลังจากตำเสร็จนำมาใส่ในภาชนะค่ะ เตรียมกระทะแล้วนำน้ำมันมาใส่เล็กน้อยค่ะ นำพริกแกงที่เราตำเสร็จแล้วมาผัดกันค่ะ นำน้ำเปล่าใส่เล็กน้อย ต่อด้วยผงชูรส น้ำตาล และเกลือค่ะ หลังจากนั้นก็นำปลาบดมาใส่ค่ะ ต่อด้วยใบมะกรูดค่ะ หลังจากนั้นผัดให้แห้งค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนการห่อกันเลยนะคะ ตัดแป้งปอเปี๊ยะให้มีขนาด 4 x 8 เซนติเมตรค่ะ ใส่ไส้ปลาผัดตรงกลางเล็กน้อย พับผูกเป็นปมค่ะ ตั้งกระทะนำน้ำมันใส่ให้ร้อนค่ะ ใส่ขนมผูกรักลงทอดให้สุกเหลืองค่ะ ตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ นำมาใส่บรรจุภัณฑ์กันเลยค่ะ
จบกันแล้วนะคะสำหรับทริปพากินพาเที่ยว
งั้นพวกเราขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ